ครับพามาชมควายงามครับ ราคา 185,000 ครับ อัตลักษณ์ดีหน้าเขา บ่ต้องห่วงครับตัวนี้ เพราะว่ามันตัวใดบุนี่เนาะ นะครับ เจ้าของเพิ่น
บ่มันบ่ทันโดนเนาะเราไผสิโดนเนาะ พฤศจิกาก็สิได้2 ปี เดี๋ยวยังดูดนมจบๆอยู่ บ่ได้แปลงฟันมาเด้ บ่มีหรอกพี่ทั้งน้ำมูนั่นมีแต่นี่ล่ะเนี่ยมันบ่ได้เอาเขาออกลูกหรอก
กับเมื่อล้นเทียนไหม
แม่น ต้นโตดีเบิดเหลือแต่เขานั่นแหละ
แต่นี่ล่ะซุมอื่นบ่มี
แก้ม
ว่าสิพ่อมาว่าแต่บ่ทงคือจังโอ้ข้าหมูจากเบิ่งน้ำตีว่า
ธรรมดามาหลายคนแล้วมันจะไป
เกี่ยวกินนี่ล่ะ
ครับพ่อแม่
โอ้หน้าตาดีครับ
ครับพ่อนะ อยู่ตลาดครับ